พิบูลนี่มันบ่แม่นมาแต่เขา
คือมันก็รุ่นบ่
มันมันหลายรุ่น
อันนี้มาจากบริษัทเลยมันก็ถือนะครับพ่อ
ตัวนี้บริษัทเขาเขามาส่งเองมันก็ถือ
ครับไม่ มีนายหนามีตัวแทนนะมันก็กินไปเรื่อยนะครับ
แม่น ก็ซ้ำลูกคอยนี่ล่ะเฮ็ดนอกเฮ็ดหยังนั่นราคามันก็บ่แพงบาดเขาเอาออก
บ่พอกินปลา
นี่
ออกจาก
ซิว
นะพ่อที่สีเข่านี่พ่อเบิ่งลูกศรมันนี่ลูกศรเหลี่ยมๆนี่
เข้ามาก็ซื้อ ไปไปเบิ่ง
สีเข่ามันก็โยกโยกไปทางบุญลูกศรมันก็สิมาทางพี่ เดี๋ยวเทือแรกเขาต้องค่ายออกมาก่อน พ่อก็มายุดตรงกลางอ้าวพอยุดหลด มาทางกลาง โอเคนั่นยุดแล้วเรียบร้อย
บัตรตัวนี้เปิดมาข้างนี้มันเป็นหยังซั่นล่ะ
บดครับตัวนี้เฮ็ดงานมาแต่นี้ตัวนี้ก็บ่เฮ็ดงานครับแยกกันเลย
สวีกดำๆนี่แหม เออนะขั้นขั้นมาข้าง
ครับ
สวีกดำๆคันมาทางนี้คือบดบ่
ทางซ้าย
แม่นครับบดครับ
ข้างซ้ายบดไปข้างขวาคือทำงาน
สีสีแก่เป็นห้ามที่นี่
แม่นครับผมนี่ดิ
อืม
ได้กินหยังจักอย่างตัวนี้
อืม
นี่แต่ได้เจ้าได้ตัว โอ้ทหารซื้องัวมาเลี้ยงว่ะ
เอาอยากได้ละเอียดเท่ากับมาบดครับบักพริกข้าวคั่วข้าวโพดมันแห้งก็ได้เบิดครับว่าจะเป็นของแห้ง
ว่าได้บ่ได้
เอาเข้าไปไปเบิดไปนำก็สิ
ได้เบิดครับพ่อ
ว่าสิมันจังมันดี
ไปนำ
โอ้
ตกหัว
ไปไปล้นล้นเอายกมา เงินเดือนบ่อยาก
โอ้
ข้าวคั่วก็ได้ครับบ่ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบอร์โทรหน่อยเด้อเบอร์โทรบริษัท
เอ้ยอยู่
นี่ทั้งหน้าเครื่องนี่มีครับพ่อนี่เบอร์โทร
นี่นะเครื่องมีให้ยายเสิร์ชใส่ไปซะก่อน
ว่าสิถามเมียมันก็มันสิสีอยู่บ่
เดี๋ยวสิติดต่อ
โอ้ยตักอะไรเลยบ่ได้ยอม
ตักไว้อาจารย์ตักไว้
ตักเอาบ่ได้ยอม
ตักมันก็ขี้ข้านสมามันยังขี้ข้านเฮ็ดจังได
กันนั่นละ
ก็สีแต่ละสองถ้วย
มาแม่ ไปมาให้เขาเนาะ
สีแต่ละสองถ้วยกับพ่อ
เออถามมันบ่สีก็สี
เออ
แมน
นี่แต่พอดีกินวะ
ไว้
แมนมันจังบ่มีข่าวเก่า
อาบดพ่อมาบัดนี้พอเบิ่งลูกศรมันนี่เฮาก็โยกมาพี่
บาดนี้สมมุติว่าเฮา
ครับเอาเลย ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อนี้ทั้งร้านสามยอดมอเตอร์นะครับก็มาส่งเครื่องสีเขารุ่นไม่ล่าสุดด้วยครับรุ่นไชโย two in one ราคาส่งฮอดบ้านกับหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับเมื่อนี้ผมมาส่งให้คุณพ่อยังครับ
นี่ลั่นครับ
พ่อนิรันดร์อยู่บ้านตำบลยังครับ
บ้านดอนหวายครับตำบลละเวอำเภอพิบูลครับ
อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะครับเนาะครับพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
อุบลราชธานีครับครับผม
มาสั่งมาส่งให้ฮอดบ้านนะเป็นไงครับผมทดลองสีขาวให้เบิ่งแล้ว
ดีอยู่ครับ
เป็นเม็ดดีอยู่บ่ครับพ่อ
<laughs> ครับครับ เป็นเม็ดดีอยู่ครับ
เอาสะอาดดีเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
แกบห้ำเลยครับ
ดีครับ
ได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ
ครับได้หลายอยู่ครับ
ละเอียดดี
ครับผม
พอใจอยู่บ่ครับ
พอใจอยู่ครับ
เอายกโปเยี่ยมไปนะครับสัน
เยี่ยม
เอาปากกายกโปเยี่ยมเร็ว <laughs> ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผม